ต้นมีปัญหาเรื่องตัดหญ้าบ้างไหม
มีครับพี่ ผมไม่มีเครื่องตัดหญ้าดีๆใช้เลย
นี่เลยครับเครื่องตัดหญ้าของโรเวอร์
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้มาพร้อมกับสายข้อต่อทองเหลืองเกจวัด underload กรองน้ำสายกับน้ำ relief valve ควบคุมด้วยตู้ control
ต้นมีปัญหาเรื่องตัดหญ้าบ้างไหม
มีครับพี่ ผมไม่มีเครื่องตัดหญ้าดีๆใช้เลย
อ๋อครับทำไมไม่ลองรับเครื่องตัดหญ้าดีๆอย่างของโรเวอร์ไว้ใช้สักเครื่องล่ะครับ พอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ทำไมว่าคนคุ้นๆวะ
ครับคุณลูกค้าเชิญทางนี้เลยครับ วันนี้ผมมีเครื่องตัดหญ้าดีๆมานำเสนอ นี่เลยครับเครื่องตัดหญ้าของโรเวอร์ เครื่องตัดหญ้าโรเวอร์ของเราแข็งแรงทนทานและมีคุณสมบัติพิเศษดังนี้คือ1นะครับ เครื่องตัดหญ้าโรเวอร์800กำลังเครื่องยนต์4แรงม้า โครงเป็นโครงเหล็ก18นิ้วครับ ตัวที่2จะเป็นโรเวอร์880กำลังเครื่องยนต์ 4.5 แรงม้า โครงเป็นโครงเหล็ก 18 นิ้วเหมือนกันครับ และตัวที่3โรเวอร์910โครงเป็นโครงดันลอย 20 นิ้วครับ ทุกตัวจะมีกล่องเก็บหญ้าครับ
เออน้องเขาเครื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือเครื่องอะไรบ้างเนี่ย
ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น ตู้เชื่อม BX6 Series ครับ เป็นตู้เชื่อมขนาดเล็กใช้เชื่อมงานเหล็กทั่วไปครับ
อ่า
ส่วนตัวนี้จะเป็น Cut Series ครับ เป็นเครื่องตัดที่ตัดได้เร็วกว่าการตัดด้วย O2 ถึง 1.8 เท่า ทำให้ผิวงานออกมาเรียบ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นหมอกครับ ใช้ลดความร้อน ลดอุณหภูมิในอากาศ และลดฝุ่นละอองได้ครับ
เออน้องเครื่องตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องฉีดน้ำใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็น VRB 110P
อ่า
เป็นเครื่องฉีดน้ำ110 บาร์ครับ
ครับ
ขนาดมอเตอร์ 1,800 วัตต์ ตัวนี้จะเป็น APW 150P เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 150 บาร์กำลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ครับ
โอเค
น้องมีเครื่องอัดฉีดขายไหมวันนี้พี่สนใจ
ตัวนี้เลยครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 3WZ ตัวปั๊มประกอบยอยกับมอเตอร์ พร้อมด้วยแท่นรถเข็นเพื่อความสะดวกในการใช้งาน
ข้อมูลแค่นี้นี่นะจะมาขายเราได้
คุณลูกค้ายังลังเลอยู่ใช่ไหมครับ คุณสมยศ
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้มาพร้อมกับสายข้อต่อทองเหลืองเกจวัด underload กรองน้ำสายกับน้ำ relief valve ควบคุมด้วยตู้ control มีระบบป้องกันมอเตอร์ร้อนและสาย hydro press พร้อมกับปืนทั้งหมด 5 หัว มีให้เลือกตั้งแต่0ถึง40 องศา และหัวพ่นยา สามารถปรับใช้กับทุกกิจกรรมที่ต้องการได้เลยครับ
โอเค ผมเอารุ่นนี้หนึ่งตัวครับ น้องนี่มันคือเครื่องอะไร
เครื่องพ่นยาแรงดันสูงครับ ใช้กับเครื่องยนต์หรือมอเตอร์เพื่อใช้ทำความสะอาด หรือใช้กับในไร่เพื่อรดน้ำต้นไม้ครับผม ส่วนอันนี้นะครับ เครื่องพ่นยาแบบมือโยกใช้วัสดุเกรด A เหมาะกับการใช้งานในไร่ในสวนและกำจัดวัชพืช
น้อง เครื่องดูดฝุ่นนี้มันดียังไง
ครับผมเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้BF 580 ตัวถังทำจากสแตนเลสครับ แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม มอเตอร์ทำงานเงียบ และทำความสะอาดได้ทั้งพื้นแห้งและพื้นเปียกครับผม
น้อง ถ้าพี่สนใจสินค้าตัวอื่นพี่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
สินค้าของลัคกี้และบริษัท LuckyPro นะครับ มีจำหน่ายตามห้างชั้นนำของประเทศครับ เช่นโฮมโปรเมกาโฮมไทยวัสดุ สยามโกลบอลเฮาส์ดูโฮม และร้านค้าดีลเลอร์ทั่วประเทศเลยครับ
หัวใจที่มีรอยช้ำกลับแรงดังถูกแทงด้วยเข็มมันหายเข้าไปปากเข้าไปทางนั้น
รถพี่เขาเท่จริงๆ
Wow.